ตึ๊บนะ คอสนะแล้วครับสวัสดีทุกคนเป็นประจำเช่นเคยครับวันนี้เคาะสกอร์กับอัปเดตข่าวสารนะต้องใช้คำว่าช่วงนี้ตลาดโคตรเดือดโอ้โหตอนแรกคิดว่าช่วงท้ายเนี่ยจะไม่มีการซื้อขายแต่ที่ไหนได้ครับมันเกิดประเด็นครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูตลาดซื้อขายแล้วก็สภาพความพร้อมก่อนเกมชิง ยู ยี่สิบสาม ครับทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียในช่วงค่ำคืนนี้นะครับเหมือนเดิมก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเคาะสกอร์เหมือนเดิมนะเอาละครับเราเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีครับที่ต้องใช้คำว่า ข่าวเนี่ยเหมือนจะเงียบไปอยู่ช่วงหนึ่งสุดท้ายกลับมาแรงอีกรอบนะครับนั่นก็คือทางเคสของทางอเล็กซานเดอร์อีซัคครับที่ก่อนหน้านี้หลายๆคนน่าจะทราบแล้วครับว่าอีซัคเองเนี่ยเหมือนจะมีปัญหากับทางเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็ทาง newcastle ตอนแรกเนี่ยก็ยังคิดว่าเอ้ยมันคงเคลียร์กันได้แหละแต่ที่ไหนได้ครับล่าสุดอเล็กซานเดอร์อีซัคได้แจ้งกับทางสโมสรว่าต้องการย้ายทีมอ้าวคราวนี้แหละ ของดีกำลังจะออกจากเซนต์เจมส์ปาร์คครับโอ้โหคืออีซัคครับเพราะอย่าลืมว่าอีซัคเองเป็นที่หมายปองจากทีมใหญ่ค่อนข้างเยอะแล้วด้วยค่าตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นค่าตัวสถิติของเกาะอังกฤษเลยครับแล้วพอข่าวอีซัค ออกมาปุ๊บเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับหนึ่งทีมที่เป็นทีมเต็งและในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยซื้อแบบไม่เกรงใจเพื่อนนั่นก็คือทางลิเวอร์พูลครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็หลังจากได้ทางอูโกอิกิติเก้ไปเหมือนหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยมีการแจ้งกับ newcastle เลยครับว่าพวกเขาพร้อมทุ่มเงินซื้ออเล็กซานเดอร์อีซัคในราคาที่เป็นสถิติของเกาะอังกฤษคราวนี้เนี่ยดูครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปที่ไหนครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าจะสำคัญของตลาดในรอบนี้เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าอีซัคเองในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยผลงานแกเป็นที่เตะตาสุดๆนะต้องใช้คำว่าสุดๆครับส่วนลิเวอร์เองนะเวลานี้ก็มีช่วง pre-season ที่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอกับทาง เอ ซี มิลานที่สิงคโปร์ก็ต้องเดี๋ยวต้องดูครับว่าว่าเฮ้ยไม่ใช่ที่สิงคโปร์ดิอีกที่หนึ่งเออแต่เจอ เอ ซี มิลานนั่นแหละนะแหละครับเดี๋ยวต้องดูว่ารายงานจะเป็นยังไงส่วนของทางอูโกอิกิติเก้เนี่ยตอนนี้ก็บินไปร่วมทัพลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยนะถ้าลิเวอร์มีอีซักเนี่ยโอ้โหอย่าว่าแต่เตะบอลเลยครับเล่นวินนิ่งยังไงก็ต้องเลือกลิเวอร์นะ <laughs> คราวนี้มาข่าวต่อไปครับเอาผิดหวังกันบ้างครับนั่นก็คือทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งก่อนหน้านี้เองก็มีข่าวกับทางโอลิวักกินค่อนข้างหนาหูเหมือนกันเพราะว่ายูไนเต็ดเองก่อนการเลือกในแดนหน้าแต่ปัญหาคือก็ยังเคลียร์ทางลัสมุทฮอยลุนไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วแอสตันวิลล่าก็ออกมาชัดเจนครับว่า พวกเขาไม่ได้มีโครงการที่จะขายโอลลี่วัตกินให้กับทีมใดถือว่าวัตกินเองก็ยังเป็นหนึ่ง key man สำคัญเพราะอย่าลืมว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยแอสตันวิลล่าได้การยืมตัวของอาเซนซิโอกับมาคัสแรดฟอร์ดมันเลยกลายเป็นว่าวัตกินก็อาจจะดูบทบาทน้อยไปหน่อยแต่คราวนี้แรดฟอร์ดเองเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาพลาดโควต้าฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันเลยกลายเป็นว่าแรดฟอร์ดก็ไปที่บาร์ซ่าตอนนี้กองหน้ามันไม่เหลือแล้วยังไงอ่ะวัตกินก็น่าจะยังอยู่กับวิลล่าต่อไปแมนยูก็เบนเข็มเหมือนเดิมสายปั้นข่าวนี่ก็เบนอย่างเดียว <laughs> จะได้ใครกับเขาบ้างหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะแหมขนาดนักเตะอายุ ยี่สิบเก้า อย่างวัตกินแต่วัตกินเองถือว่าดีกีดีครับผลงานในอังกฤษเขาชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจะติดทีมชาติอังกฤษไปลุยฟุตบอลโลกในปีหน้าด้วยนะครับก็ถือว่าวัตกินเองก็อยากโชว์ผลงานกับวิลล่านะนะแมนยูก็แห้วไปตามระเบียบนะ <laughs> ส่วนอีกหนึ่งตัวนี่เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นข่าวหนาหูเหมือนกันนั่นก็คือทางเซสโก้ครับเบนจามินเซสโก้ซึ่งเซสโก้กับไลซิกเนี่ยผมต้องใจอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยติดตามอาเบียไลซิกกับเชสโก้เองเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าสัญญาลูกผู้ชายกัน feel คล้ายๆโยเคเรสกับสปอร์ติ้งลิสบอนคือการย้ายตัวของเชสโก้จะคิดราคาอยู่ประมาณแค่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรซึ่งรวม add-on ก็อาจจะเป็น option อาจประมาณ ห้า หรือ สิบ add-on รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ไม่น่าเกิน เก้าสิบ ครับซึ่งเชสโก้เองเนี่ยมีโอกาสย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้พอสมควรเลยครับเพราะว่าทีมที่สนใจเบนจามินเชสโก้เองหลายๆทีมก็เริ่มขยับเพราะว่าตัวเหมือนของนิวคาสเซิลเนี่ยถ้านิวคาสเซิลเสียอีซักเนี่ยผมว่าเชสโก้เสร็จนิวคาสเซิลแน่อย่าลืมว่าค่าเหนื่อยรายสัปดาห์และการได้เล่นบอลถ้วยและเป็นทีมที่กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาซึ่งเหมาะกับทาง <coughs> เชสโก้มากๆแต่ถ้าเทียบเชสโก้เองย้ายไปอ่ะแมนยูอย่างเงี้ยหรือทีมเหมือนอาร์เซนอลเนี่ยตัดทิ้งไปแล้วเพราะอาร์เซนอลเองได้โยเคเลสแล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่สองทีมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทาง นิวคาสเซิลซึ่งถ้าเราเทียบน้ำหนักจริงๆเนี่ยนิวคาสเซิลเขาดูดีกว่าชัดเจนแน่นอนเพราะหนึ่งเลยถ้าเชสโก้ย้ายมานิวคาสเซิลเขาจ่ายเต็มจำนวน add-on อาจจะเยอะด้วยแต่ถ้ามาแมนยูแมนยูเนี่ยต้องผ่อน <laughs> ซื้อเงินสดกับซื้อเงินผ่อนผ่อนแบบไม่ได้ดอกอะ่ะเราคิดว่าไลซิกจะเลือกใครถูกไหมส่วนตัวเชสโก้เองถ้าเขาต้องการเขาเรียกว่า โชว์ผลงานเขาก็ต้องเลือกทีมที่ได้เล่นบอลถ้วยยุโรปผมนึกบอกว่าสุดท้ายแล้วภาษีก็ยังเป็นทางนิวคาสเซิลแต่หลักๆเลยคือนิวคาสเซิลต้องปล่อยทางอเล็กซานเดอร์อีซักก่อนอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าการย้ายทีมคือตามจริงเนี่ยลิเวอร์อาร์เซนอลนิวคาสเซิลเขาพัวพันมีแต่แมนยูเนี่ยไปพัวพันกับเขาเรื่อยนะ <laughs> เออชอบจริงๆครับเงินสดกับเงินผ่อนนะส่วนของอีกหนึ่งนักเตะอ่าของอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลเองมาเงียบๆใช้คำว่าพอเซ็นทางโยเคเรสเรียบร้อยเนี่ย ล่าสุดเองเสริมเกมรับครับ หลายๆ คนบอกเฮ้ยเกมรุกเยอะไปคราวนี้เกมรับอาร์เซนอลครับ official เรียบร้อยแล้วนะ ประกาศคว้าตัวทางคริสเตียนมอสเซกาครับเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งนะ ใช้คำว่านักเตะสเปนจากบาเลนเซีย ราคา สิบสาม ล้านเท่านั้น ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าด้วย character และอายุถือว่าราคาไม่แพงเลยครับ แล้วอย่าลืมว่าทางมอสเกราเองเนี่ย character ถ้าใครไม่เคยดูมอสเกราเล่นเนี่ย ให้จินตนาการอันโตนิโอรูดิเกอร์ครับ คล้ายๆกันเป็นนักเตะ passion ดี กวนโอย speed ดี คือเป็นเซนเตอร์ที่วิ่งเร็ว ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ให้บอลง่ายและก็ไม่ได้หวือหวามาก และที่สำคัญคืออายุยังน้อย อย่าลืมว่าอาร์เซนอลเองในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวกาเบรียลมากาเยส วิลเลียมซาลิบา หรือแม้กระทั่งคาราฟิออรี่ที่ย้ายมาแต่ก็ยังยืนระยะไม่ได้ แต่คาราฟิออรี่เนี่ย ไปไปมามาถ้าไม่เล่นเซนเตอร์สามหรือเล่นเป็นแผง back four แล้วออกซ้ายคาราฟิออรี่มาเล่นเซนเตอร์ตัวกลางไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับคิวิออนะคิวิออยังเด่นกว่าคาราฟิออรี่ด้วยซ้ำเวลามาเล่นเซนเตอร์ตัวกลางฟิออรี่อ่ะคล้ายๆจัสโกกวาดิโอของซิตี้ครับออกซ้ายจะเด่นกว่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าสนใจครับอาร์เซนอลเองน่าจะเอามามาเขาเรียกว่าปั้นต่อแล้วก็เล่นบอลถ้วยเพื่อให้ตัวหลักๆตัวพี่ๆได้พักผ่อนในกรณีเล่นบอลถ้วยใหญ่กับ เล่นในพรีเมียร์ลีก feel ประมาณนั้นครับ ถือว่าขุมกำลังของอาร์เซนอลในการเสริมทัพรอบนี้ ผมบอกเลยว่า คือเราจะไปมองลิเวอร์เยอะแต่อาร์เซนอลเนี่ยเสริมแม่งโคตรตรงจุดนะ อันนี้เนี่ยเด่นมากๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องใช้คำว่าน่าสนใจครับ ถือว่าเป็นตลาดซื้อขายที่ร้อนแรงสำหรับวันนี้ ส่วนของทางวูฟแฮมตันครับ พอเสียมาเตอัสคุนยาก็ได้ทางอาริอัสนะถ้าใครได้ดูทางชิงแชมป์สโมสรโลกที่ผ่านมาจะเห็นเลยครับว่าอาริอัสเนี่ยกับทางฟูเมเนนเซ่นะถือว่าผลงานค่อนข้างโดดเด่นครับ แล้วก็เป็นริมเส้นที่เล่นหน้าต่ำได้ คือ feel เหมือนมาเตอัสคุนย่าเลยครับ ผมพูดอย่างนี้เลยว่าเล่นคล้ายๆกันเล่นหน้าคู่ได้ เล่นระบบอ่าฟูลแบ็กได้ ขยับมาเป็นริมเส้นได้ ตัดเข้าไปเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำได้นะเพราะอย่าลืมว่าของทางวูฟแฮมตันเองมีโจเกนเราเซนที่เป็นหน้า striker อยู่แล้ว การได้อาริอัสมาเคลื่อนที่หน้าลายนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจของทางวูฟแฮมตันครับ แล้วก็ค่ำคืนนี้ยังไงฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับ เพื่อนๆคนไหนว่างช่วงสองทุ่มอย่าลืมไปให้กำลังใจทัพช้างน้อยนะทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ครับ เจอกับอินโดนีเซียในรอบรองชนะเลิศนะ กับชิงแชมป์อาเซียนรุ่น <laughs> รุ่น ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับ ก็สามารถติดตามได้ในช่วงสองทุ่มมีถ่ายทอดสดครบเลยครับ ไทยรัฐทีวีโมโน อา True เอ ไอ เอส สามารถติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปเรียบร้อยครับ กับเคาะสกอร์กับอัปเดตรายวันจ้ะ